อืม อืม บริเวณวัดป่าคำชน <laughs> อาดศาลาพี่น้องเอ้ยหลังบักใหญ่ สร้างมันกำลังสร้างโครง อันนี้คือโครงสร้าง โครงสร้างหลังคา เฮ็ดอยู่ลุ่มแล้วก็ยกขึ้น เค้นยกขึ้น สร้างกำลังสร้างโครง ป่าคำชนของท่าน อาจารย์เอกชัย หรือว่าอาจารย์จรุน จารุธรรมโม อาจารย์เอกชัยพระครู่เนาะพระครู่เจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลเขตหนึ่งเขตสองนะ อาจารย์เอกชัย อลังการงานสร้าง ศาลา การงานช้าง เอออาจารย์เอกชัยสร้างคักสร้างแน่ใช่ปะ ควายควายกระบือกระบือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอ้ามันเล่นกี่ตมคักแต่ว่า เสาทั้งหมดจากต้นเนาะนี่เนาะ เสาทั้งหมดจากต้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้าเศร้าเอ็ดเศร้าสองเศร้าสาม เศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าหกเศร้าเจ็ด เศร้าแปดเศร้าเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด สอง ห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบสามต้น อ่าเสาหกสิบสามต้น <laughs> อลังการงานสร้าง เอกชัย อืมเป็นโค้งเหล็กตั้งเทิง อาจารย์เอกชัยจารุธรรมโม อืม อืม <laughs> คักสร้างเนี่ย นี่เป็นโครงสร้างโครงเหล็ก